สวัสดีครับทุกท่าน ผู้ติดตามทั้งหมด ในช่อง นั่งชานุนพรตาโตนะครับโดยกับผมนั่งชานุนพรตาโต วันเสาร์นี้พวกเราจะ เสาร์อาทิตย์นะครับเราจะเริ่มทำ รายการ ตะลุงพรตาโถเทปนะครับ อา อี พี ที่หนึ่ง อี พี ที่สอง อี พี ที่หนึ่งเป็นของนั่งน้องเดียวกับจากเทปนั่งเดียว แล้วก็ อ่า อี พี ที่สองจากเทปของอาจารย์พรหมน้อย ซึ่ง อี พี ที่สามคิดไม่ออกตีกับว่าที่พักก็นั่งเลยกะช่วยคอมเมนต์ให้ตีนะครับว่าที่ให้ผมพักอ่านั่งเลย นะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมจะทำ สู่สายตาของ ทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็ก็อ่าก็ก็ประคุณด้วยนะครับอ่าสำหรับแปดร้อยผู้ติดตามแปดร้อยเก้าสิบคนนะครับเหลืออีกสิบคนเท่านั้นครับผมจะถึงเก้าร้อยครับช่วยกดกันให้ถึงเก้าร้อยคนทีนะครับ ซึ่งก็ ไม่มีอะไรมากับสำหรับคลิปนี้ก็มาบอกเพียงเท่านี้ช่วยกันกดติดตามกันไปเยอะๆนะครับกดกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องนั่งชานนท์พลตาโต้ด้วยครับครับสวัสดีครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ